บทที่ เก้า วันนี้ลูกค้าที่คาเฟ่เยอะมาก แม้ว่าจะไม่ใช่วันหยุด แคทยาเดินจนปวดขาไปหมด เมื่อคืนเธอก็นอนไม่ค่อยหลับ ภาคเอาอกเอาใจเธอดีทุกอย่าง เขาไปทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าก่อนจะเข้าไปกอดเธอ แล้วกอดเธออีกเพียรบอกเธอซ้ำๆว่าอย่าคิดมาก เขารักเธอ ส่วนเธอเข้างานตอนสิบโมงครึ่งเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่ร้านจะเปิดตอนสิบเอ็ดโมง เธอมีเวลาสำรวจห้องขนาดกระทัดรัดที่มีครัวเล็กๆที่สามารถทำอาหารได้ และมีมุมเตรียมอาหารเล็กๆด้านในห้อง ที่นี่เล็กกว่าที่บ้านที่เคยอยู่ เธอสำรวจสิ่งของจำเป็นที่ต้องซื้อเข้าห้อง และจดรายการเรียบร้อย วันหยุดของเธอ เธอจะได้ไปซื้อของ ระเบียงด้านนอกห้อง เธอพบว่ามีกระถางดอกแคทลียาห้าต้นที่เธอปลูกไว้ ไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจากบ้านโน้นตั้งแต่ตอนไหน อีกสองต้นที่เหลือกำลังออกดอกสวยงาม ไม่น่าเชื่อว่าภาคจะขับรถไปเอาดอกแคทลียาของเธอมาดูแล สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ มากี่ที่คะ แคทลียาเอ่ยทักทายลูกค้าสาวสวยคนหนึ่งที่เดินเข้ามา ที่เดียวค่ะ มาหาคุณศศินา ไม่ทราบว่าอยู่ไหมคะ แคทลียาเหลือบมองผู้หญิงสวยที่ยืนข้างหน้า นี่มันน้ำหวานนรินีนางเอกชื่อดังนี่ อยู่ค่ะ เชิญคุณน้ำหวานนั่งก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูไปตามคุณนาให้ ขอบคุณค่ะ ขอคาปูชิโน่ร้อนไม่หวานแก้วนึงนะคะ ได้ค่ะ แคทลียาเดินไปส่งออเดอร์และแจ้งผู้ช่วยเชฟว่ามีแขกมารอพบคุณศศินา วันนี้คนเยอะจริงๆ ขนาดนางเอกดังยังมาที่ร้าน ถ้ามีการถ่ายรูปเช็คอินด้วย รับรองว่าหลังจากนั้น ลูกค้าแน่นร้านเป็นเก้าอี้ดนตรีแน่นอน สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงมากี่ที่คะ แคทยาเอ่ยทักทายลูกค้ารายใหม่ที่เข้ามาในร้าน สองที่เดี๋ยวเพื่อนฉันตามมา ลูกค้าผู้หญิงท่าทางไฮโซตอบแบบไว้ตัวมาก มาทำงานที่นี่เจอลูกค้าหลายแบบ โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นไฮโซ ก็ย่านนี้เป็นย่านคนรวย เธอทำงานบริการไม่ว่าลูกค้าจะมารูปแบบไหนก็ต้องยิ้มรับ ได้ค่ะ มีโต๊ะทางด้านนั้นว่าง เชิญคุณผู้หญิงทางด้านนั้นดีไหมคะ มุมดีด้วยค่ะ ไม่เอาอ่ะ ตรงนั้นแอร์ตกเดี๋ยวผมเสียทรง ลูกค้าสาวทำหน้าเบ้มองหามุมใหม่ วี่มาถึงนานแล้วหรอ เสียงทักทายมาจากคนที่เพิ่งเปิดประตูเข้าร้านมา พิชา ฉันเพิ่งมาถึงตะกี้ กำลังมองหาโต๊ะอยู่ แคทยามองตามลูกค้าสาวที่หันไปทักทายเพื่อนของเธอ ลูกค้าคนใหม่ที่เข้ามาก็คือแฟนของพี่ภาค แคทยารู้สึกเจ็บแปลบที่ใจเมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้น สาวสวยท่าทางไฮโซ ดูดีทุกระเบียดก้าวเข้ามายืนข้างหน้าเธอ มีอะไรที่เทียบเขาได้บ้างแคทริยา ผู้หญิงคนนั้นส่งยิ้มให้เธอ อ้าวน้องน่ะเอง หาโต๊ะให้พี่ทีค่ะ สองที่ รู้จักหรอ ผู้หญิงชื่อวี่ปลายตามองแคทยาอย่างเหยียดเหยียด เมื่อวานเพิ่งมาที่นี่กับพี่ภาค แคทยาเดินนำลูกค้าทั้งสองไปนั่งที่โต๊ะอีกมุมที่ห่างจากแอร์ แคทยาวางเมนูลงแล้วแนะนำรายการตามหน้าที่ เธอฝืนยิ้มแม้ใจจะเจ็บ วันนี้มีเครปเค้กกับพายไส้ลูกบัวถั่วแดง ทำสไตล์ฟิวชั่นค่ะ ขายดีมากเป็นเมนูพิเศษนะคะ มีอะไรที่ต้องกังวลว่าจะแพ้ไหมคะ พิชาเอ่ยปากถามเธอ แคทยาก้มหน้าตอบ ไม่มีค่ะ ส่วนผสมก็มีไข่กับนม ถ้าคุณผู้หญิงแพ้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงค่ะอืม ทุกวันนี้คาเฟ่ต้องมีการแจ้งส่วนผสมเผื่อแพ้แล้วเหรอ เลิศนะ ผู้หญิงที่ชื่อวี่ทำหน้าประหลาดใจ ใช่น่ะสิ เมื่อวานพาพี่ภาคมากินมาการองที่นี่ ดีนะที่น้องเขาแจ้งว่ามีผงอัลมอนด์เป็นส่วนผสม ถ้าพี่ภาคกินเข้าไปละแย่เลย ฉันก็ไม่รู้ ดีที่น้องเขาเตือนก่อน มีคนแพ้อัลมอนด์ด้วยเหรอ อืม นั่นสิ ฉันก็เพิ่งรู้ ตาย พนักงานเสิร์ฟรู้ดีกว่าเพื่อนฉันที่เป็นว่าที่ภรรยาอีกนะจ๊ะ วี่เอ่ยแซวเพื่อนโดยที่ไม่รู้อะไร แต่มันกระทบใจของแคทริยาอย่างจัง แต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอก mouth to mouth ไปเลย บ้าแก รักษาอาการแพ้อาหารอะไรจะ mouth to mouth แต่ต่อให้แพ้พี่ภาคเขาก็เป็นหมอเขาคงมียาตัวเองแหละ ไม่มีหรอก แพ้ทีไรยาในกระเป๋าเธอนี่แหละ ที่เธอพกไว้ตลอด แคทริยายืนมองผู้หญิงสองคนพูดจาหยอกล้อกัน ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก วี่ก็ชวนฉันเมาอยู่ได้ สั่งเครื่องดื่มได้แล้วแคทยาจดรายการที่ลูกค้าสั่ง แล้วก็เดินเอารายการไปส่งที่เคาน์เตอร์ เธอเหลือบตามองผู้หญิงของภาค ผู้หญิงคนนั้นสวย ดูแพง กิริยามารยาทดี อย่างน้อยก็ไม่มีแววดูแคลนคนอื่นแบบเพื่อนของเขา เขาเหมาะสมกันขนาดนั้น ยิ่งทำให้เธอดูต่ำต้อยมาก ลูกค้าเก่าเรียกคิดเงิน ลูกค้าใหม่เข้ามาในร้านวนกันไป เธอต้องรับลูกค้าเก็บโต๊ะเสิร์ฟอาหารวนไปแบบนี้ แม้จะมีพนักงานที่คอยบริการถึงห้าคน แต่ก็ดูน้อยไปเลยเมื่อลูกค้าเยอะแบบวันนี้นางเอกดังอย่างน้ำหวานนลินีออกจากร้านไปแล้ว แคทยาเลยเดินไปเก็บแก้วของนลินี แต่คุณศศินายังนั่งเหม่ออยู่ที่โต๊ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชายมากี่ที่คะ ผู้ชายตัวสูงจมูกโด่งผิวคมเดินเข้ามาในร้าน ไม่ต้องคุณผู้ชายก็ได้มั้งน้อง พี่ฟังแล้วมันจั๊กจี้หู แคทยาทำหน้าไม่ถูกเมื่อคุณลูกค้าคนนี้พูดแบบนั้น คือมันเป็นคำพูดที่พนักงานต้อนรับทุกคนต้องพูดเหมือนกันหมด ที่ผ่านมาเปิดร้านมาครึ่งเดือนเธอก็พูดแบบนี้มาตลอด ไม่เคยมีลูกค้าตำหนิ เออ ค่ะ ลูกค้ามากี่ที่คะ เท่าที่เห็นเลยครับ แคทยาทำหน้างงไปชั่วครู่ วันนี้สมองเธออาจจะเบลอไปหน่อย ที่เดียว อคินเหลือบตามองผู้หญิงสาวที่ทำหน้างง ดูตลกดี เขาเหลือบมองป้ายชื่อพนักงานที่เสื้อของเธอ ชื่อแคทเหรอ แคทยาก้มลงมองที่หน้าอกของตัวเอง เพราะเห็นเขาจ้องอยู่ พอรู้ว่าเขาจ้องป้ายชื่อก็ตอบรับ ค่ะ อาคินนึกขำท่าทางของพนักงานคนนี้ ดูงงๆเหมือนเพิ่งมาทำงาน ตัวเล็กเท่าลูกแมว ดูท่าเงยหน้าคอตั้งคุยกับเขาแล้วขำ ท่าทางเอามือชวนไปลูบหัวเหมือนแมวที่บ้านสวน อืม ชอบ คะ แคทยาทำหน้างงกว่าเดิม ชื่อแคทที่แปลว่าแมวใช่ไหม ชอบเลี้ยงแมว แคทริยาทำหน้าไม่ถูก จะว่าเขาจีบเธอก็ดูเขาทำหน้าสบายๆ แววตาไม่มีแววว่าเขาจะคิดแบบนั้น ชื่อแคทมาจากแคทริยาค่ะ เป็นชื่อกล้วยไม้ ไม่รู้ว่าทำไมต้องอธิบายเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยากเป็นแมวนี่ อืม ชื่อพอดีนะ แต่ไม่ได้ชอบกล้วยไม้ ชอบแมวมากกว่า อาคินมองหน้าพนักงานหน้าใสที่ทำหน้างงๆ ก็นึกขำ ทำไมหน้าตาน่าแกล้ง ค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปหาที่นั่งนะคะ จะเป็นหนูหรือเป็นแมว อดไม่ได้ขออีกหน่อยเถอะคะ อาคินหลุดขำให้กับหน้าตาเดอดา อ่ะ ไม่แกล้งแล้วก็ได้ พาไปนั่งเลยครับ แคทริยางง ลูกค้าคนนี้เขาพูดไม่รู้เรื่อง หรือวันนี้เธอสมองเบลอ แคทริยาเดินนำลูกค้าไปที่โต๊ะที่เล็งไว้ มีโต๊ะว่างอยู่ถัดจากโต๊ะที่คุณนานั่ง เธอหันมามองลูกค้าที่ไม่ยอมเดินตามเธอมา แต่กลับอยู่ที่หน้าโต๊ะคุณนานั่ง ยืนจ้องหน้าคุณนาอยู่แบบนั้น แต่เหมือนคุณนาจะนั่งเหม่อ สงสัยผู้ชายคนนี้จะเป็นอีกคนที่มาหลงเสน่ห์คุณนาแน่ๆ ตั้งแต่เปิดร้านมีหนุ่มๆแวะเวียนมาขายขนมจีบคุณนาเยอะมาก ก็คุณนาสวยขนาดนั้น แถมยังนิสัยน่ารักใจดี ลูกค้าหนุ่มๆเลยเยอะเป็นพิเศษ มีลูกค้าคนหนึ่งที่มานั่งเฝ้าทุกวัน ถึงขนาดหอบงานมาทำที่นี่ทุกวัน แต่คุณนาดูไม่ค่อยสนใจเท่าที่ควร ปกติลูกค้าคนอื่นคุณนายังยิ้มแย้มตอบรับ ยกเว้นคุณผู้ชายคนนั้นที่คุณนาดูจะไม่สนใจเท่าไหร่ แต่วันนี้ไม่อยากจะเห็นเขามา ทั้งที่เคยมาทุกวันมานั่งตั้งแต่ร้านเปิด ยันร้านปิดไม่ยอมไปไหน มาสองอาทิตย์แล้ว นา นี่นาใช่ไหม ผู้ชายคนนั้นเรียกคุณนา คุณนาเงยหน้ามามองแล้วยิ้มออกมา อาคิน คุณนาเอ่ยทักชื่อเขา อ๋อ คงรู้จักกันมาก่อน แล้วคุณนากับผู้ชายคนที่ชื่ออาคินก็นั่งคุยกันอยู่ตรงนั้น แคทยาเสิร์ฟเครื่องดื่มและขนมให้กับลูกค้าที่นั่งคุยกับคุณนา แล้วเธอก็แยกออกมารอต้อนรับลูกค้ารายอื่น ผู้หญิงที่เป็นแฟนของพี่ภาคก็ยังนั่งอยู่ในร้านไม่ได้ไปไหน มีเรียกสั่งขนมเพิ่มหนึ่งครั้ง น้องคะ เดี๋ยวคิดเงินเลยค่ะ แฟนพี่เพิ่งเลิกงานจะออกมารับแล้วจะได้พอดีกัน บ่ายสี่โมงสี่สิบห้า ผู้หญิงคนนั้นก็เรียกคิดเงิน แคทยาได้ยินว่าแฟนของเธอจะมารับก็รู้สึกแป๊บๆในใจ เธอต้องเป็นผู้หญิงในความลับของเขาจริงๆใช่ไหม เธอต้องยอมรับสภาพนี้จริงๆหรอ ภาคเองเมื่อพิชาพลอยโทรมาบอกว่าให้ไปรับ เนื่องจากมีนัดกับเพื่อนแล้วให้คนขับรถมาส่งแถวโรงพยาบาลที่เขาทำงาน ในตอนแรกเขาคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร เพราะแคทยาเลิกงานตอนสองทุ่ม แต่สถานที่ที่พิชาพลอยนัดให้เขาไปรับ ดันเป็นร้านที่แคทยาทำงานอยู่ อยากจะปฏิเสธ แต่ก็รับปากไปแล้วว่าจะไป รู้สึกกังวลใจขึ้นมา เพราะไม่อยากทำให้แคทยาไม่พอใจ ภาคไปถึงหน้าร้านก็กดโทรศัพท์โทรออกหาพิชาพลอย เพื่อให้เธอเดินออกมา แคทลียาจะได้ไม่เห็นเขา แคทลียาเดินเอาบิลไปคิดเงินที่โต๊ะ ฮัลโหลพี่ภาคคะ เข้ามาข้างในก่อนนะคะ พิชาอยากแนะนำให้พี่ภาครู้จักกับมี่ เพื่อนของพิชาเรียนที่นิวยอร์กมาด้วยกันค่ะ เดี๋ยวพิชารอในร้าน ภาคถอนหายใจอย่างอึดอัด จำเป็นต้องจอดรถแล้วเดินเข้าไปข้างใน อะไรจะซวยขนาดนั้น แคทลียาดันกำลังยืนอยู่ที่โต๊ะที่พิชาพลอยนั่งอยู่ พี่ภาคมาพอดีเลยค่ะ มาจ่ายเงินให้พิชาหน่อย พิชาพลอยยืนขึ้นรอรับแฟนหนุ่ม เอื้อมมือไปจับแขนเขา แล้วเอ่ยปากออดอ้อนให้แฟนหนุ่มมาช่วยจ่ายเงินให้ ท่าทางน่ารัก ภาคมองสบตากับแคทลียาที่ตอนนี้แววตาของเธอไหวสั่นระริก จนเขาอยากจะเอื้อมมือไปกอดเธอไว้ แต่ทำได้แค่เพียงวางธนบัตรสีเทาลงบนถาดในมือของเธอ ไม่ต้องทอนจ้ะ พิชาพลอยเอ่ยออกมาอย่างใจดี แคทลียาเอ่ยขอบคุณแผ่วเบาแล้วเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ หูแว่วได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นเอ่ยแนะนำผัวของเธอให้เพื่อนเขารู้จัก เคยเป็นที่หนึ่งแต่ต้องมาเป็นรองทั้งที่ไม่ได้เต็มใจ นี่มันเวรกรรมอะไรของเธอ แล้วจะทำร้ายเธอไปถึงไหน ที่อื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่พากันไป พากันมาที่นี่ทำไม ถึงเธอจะจนเธอก็มีหัวใจนะ เจ็บเป็นร้องไห้เป็นเหมือนกัน วี่นี่ไงพี่หมอภาคแฟนของฉัน แคทลียาปาดน้ำตาให้ตัวเองเร็วๆ พยายามสูดลมหายใจลึกๆเพื่อตั้งสติ เธอจะอ่อนแอไม่ได้ เธอเลือกทางนี้แล้วเธอต้องรับผิดชอบผลของมัน สมน้ำหน้าตัวเองจริงๆ อยากเกิดมาจน เกิดมาไม่มีทางเลือกทำไมล่ะแคทลียา สมควรแล้วที่โดนแบบนี้ แคท คุณศศินาเดินมาคุยกับเธอ พี่ฝากดูแลลูกค้าตัวนั้นทีนะแคท ช่วยยกพายที่พี่เพิ่งทำเสร็จไปเพิ่มให้เขาที ลงบัญชีพี่ไว้พี่จะออกไปข้างนอก คุณศศินาเดินมาฝากฝังให้ดูแลลูกค้าผู้ชายคนนั้น ที่คุณศศินานั่งคุยด้วยอยู่นาน ท่าทางคุณนาดูตื่นเต้นและรีบร้อน ตาเหลือบมองนาฬิกา คุณศศินาเดินไปหาคุณโรเบิร์ต คุยอะไรกันสักครู่แล้วก็รีบออกไป แคทยาหยิบพายที่คุณศศินาทำไว้ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าผู้ชายคนนั้น ตามที่คุณศศินาสั่ง ภาคกับแฟนของเขาเดินสวนออกมา แคทยาก้มหน้าไม่กล้าที่จะสบ